ผมบอกว่าเป็นจุดเสี่ยงเพราะว่าผมไล่ผมใช้คำว่าผมไล่ เนี่ยผมไล่ผมไล่จากจุดนี้มาแต่ผมบอกว่าไม่น่าหลุดเพราะอะไรหนึ่งพี่ตรงนี้หนึ่งฟันกระต่ายสองตรงนี้มีแรงซื้อคืน
ใช่ ก็คือคืนตลอด
พี่ต้องเข้าใจก่อนว่ามีแรงซื้อคืนสามผมรอจนถึงเกือบถึงรอถึงตอนเย็นถึงบ่ายสามผมรู้ว่าเฮ้ยแท่ง volume แม่งเกิดขึ้นมาเยอะแต่ราคาแม่งไม่ลงผมดูทุกองค์ประกอบพี่เข้าใจความหมายป่ะ
ไอ้ ตรงเนี้ยผมเก็บความสงสัยมาอาทิตย์หนึ่งเลยอะ
ซีรีส์
แบบ
ครับ
รอครูวันนี้แหละว่าไอ้ซื้อคืนแต่มันไม่ลงคือยังไงวะอ๋อ
อันเนี้ย ขายแต่ไม่ลงขายแต่ไม่ลงนะ
ใจแล้ว ขายไม่ลง
ราคายืนได้ราคายืนได้นะครับผม แล้วพอมาวันรุ่งขึ้นเหมือนเดิมเป็นโวจิโอ้สวยเลย
ตัวจีโอ้สวยเลยตัวนี้
แน่ ถูกอันนั้นคือสวยเลยจะเป็นโดจิหางสั้นหางยาวไม่รู้ว่าขอเป็นโดจิยืนได้ปุ๊บผมจบ
โอเค โอเค อ๋ออืม โอเคผมขอต่อเลยนะครูพอดีมันมีคำถามที่มันพันกันอยู่มันจะคุยกันทั้งสองนะคืออย่างเงี้ยที่ผมทำของครูต้นอ่ะ
ได้ครับได้ครับ
ครูบอกมันจะมี เรื่องของโซนใช่ไหมล่างกลางบนแต่พอผมไปเล่นจริงๆอ่ะของครูต้นอ่ะผมรู้สึกว่ามันเข้าได้ทุกโซนเลยอะครูคือผมกลัวนะไม่ใช่ไม่กลัวนะไอ้ตรงที่มันอยู่โซนบนอ่ะ
ครับ
แต่ผมเห็นจุดมันเข้าได้ครู
เข้าได้มันคือ
เพียงแต่ว่ามัน stop loss มันอาจจะโดน
ครับ
stop loss เร็วขึ้นอ่ะ
ถ้าคือผมจะบอกว่าล่างกลางบนเล่นเราเล่นได้ทุกโซนอยู่แล้วเราไม่มีปัญญาเล่นได้แค่โซนใดโซนหนึ่งเพราะบางทีในจังหวะที่มันไล่ไล่ไล่แต่ถ้าเป็นโซนบนผมจะบอกว่าพี่ต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้น
อ๋อ
อย่างเช่นถ้าพี่ไปเล่น
อืม
COM7
ก็เลยไม่รู้จะบอกครูยังไงว่าเอาถ้าไม่ได้เล่นโซนบนมันก็ซื้อไม่ได้มันอยู่บนหมดเลยอ่ะ
ไม่ได้มันเราต้องเล่นเราเล่นได้ทุกโซนแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ๋อ โอเค
ถ้าพี่ดูโซนอย่างนี้นะครับ ล่างนะครับโซนล่างโซนกลางเห็นไหมครับเทรนเขาชัดเห็นไหมเทรนเขาชัดเขาเล่นแบบเราระมัดระวังน้อยอ่ะพอบนปุ๊บเขาเล่นเริ่มเทแล้วว่าเพราะคนไปกองอยู่ตรงเยอะตรงนี้เยอะนั่นหมายความว่าพอโซนบนเมื่อไหร่ปุ๊บเขาจะเล่นแบบตุกติก
อืม ตุกติกตุกติก
พี่เข้าใจความหมายหนึ่งเคลียร์คนสองแบบว่าโอ้โหมึงกับกูสะสมกันมาเยอะแล้วกูต้องสะบัดออกกูออกข้างแต่ถามว่าตรงนี้ลงไหมไม่ได้ลงเพราะเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนทฤษฎี Dow Theory กันแต่สิ่งที่ระวังคืออะไรถ้าพี่ไปเล่นโซนบนนั่นหมายความว่าพี่ต้องรับลึกในแนวรับของโซนที่แบบว่าเป็นสามเหลี่ยมที่เราเคยคุยกันถ้าเขาสร้างโซนสามเหลี่ยมมาปุ๊บเสร็จเราจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะเราจะเล่นระวังน้อยลงอย่างเงี้ยโซนสามเหลี่ยมยิงขึ้นไปแล้วยกขึ้นมายกขึ้นมา แล้วยกขึ้นไปเป็นอีกตอนหนึ่ง ในโซนพูดอย่างนี้ แต่ตรงนี้เป็นโซนบน พอเป็นโซนบนปุ๊บเราต้องหาจังหวะรับที่ลึกนะครับ ไม่ใช่ว่าไปเล่นไล่ไม่ใช่ว่าไปเล่นไล่ ถ้าโซนกลางโซนล่างกับโซนกลางเรายังสามารถเล่นไล่ได้ แต่ถ้าโซนบนเนี่ยถ้าเป็นเล่นไล่อ่ะจะอันตราย อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าผมอยู่ดีๆ ผมจะมาเล่นเอาโซนนี้ เฮ้ย ต้องดูก่อนว่าตรงนี้ยืนได้หรือเปล่า ถ้ายืนไม่ได้ก็จะ pull back แล้วค่อยเล่น กลับมาเล่นตรงนี้คือออกข้างก่อน
ครับคำว่ารับลึกคือรับลึกในแต่ละจังหวะของเขาใช่ไหมครับเพราะว่าสมมติเราอันอย่างจุดแรกเนี่ยเราเข้าไม่ทันละ
ใช่ครับ อืม
แรกจุดแรกเราเข้าไม่ทันเราก็รอให้เขาไปขึ้นไปชนเป็นสามเหลี่ยมแล้วเราค่อยลงมารับนี่ถือว่ารับลึกไหมถ้าผมเข้ายกที่สองเนี่ยครับครูจุดที่
ใช่ เข้าที่ไหนครับ
อย่างเงี้ยถ้าครูผมเข้าตรงเนี้ยผมถือว่าผมรับลึกพอไหม ในชุดนี้ในชุดนี้ใช่ไหมครับ
ลึกพอครับลึกพอเพราะว่ามันยก ใช่ครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมจะไม่ไล่ ผมจะมารับเอาตรงนี้
เราเด้งเด้งก่อนครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ
อืม
ดอหนึ่งถ้า enter ดอรอรอรอเด้ง ก็หมายความว่ารีบเล่น
แบ็ค
เพราะว่าตรงนี้ส่งไม่ส่งเขาได้ ส่งมาแล้ว
ครับ
นะครับสองสองคืออะไร ไม่เล่น เพราะติดตัวอื่นอยู่ก็จะรอรับตรงนี้ ก็ไม่เป็นไร ก็จะรับในโซนที่ลึกเพราะอะไรพี่ดูนะครับ ตรงนี้ย่อ ตรงนี้ย่อลงมาอย่างนี้ ตรงนี้อาจจะย่อลงมาอย่างนี้แล้วค่อยไป เทรนก็จะเกิดแบบนี้
พอได้ พอได้
เทรนก็จะเกิดแบบนี้ หมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ถ้าตามเทรนเขาจริง ๆ เขาจะต้องลงมารับตรงแท่งนี้
ถูกถูกวิ่งเข้า trend line วิ่งเข้าหาตัว
ต้อง
เทรนแม่
วิ่งเข้าหาตัว trend line นะครับ trend line แต่องศาเขาก็ตอนนี้ถ้าเขาฟอร์มจริงเขาก็เริ่มเปลี่ยนองศาเขาอาจจะมาชนตรงนี้แล้วก็ไป เหมือน AS
ครูครับแล้วอีกอันหนึ่งที่ตอนนี้ผมหลังจากคุยกับครูวันนี้ผมจะไปทำก็คือผมจะไปตั้ง stop loss อะครับตอนนี้ผม
ครับ
ตั้ง stop loss ไม่กล้าตั้งเพราะว่าพอตั้งแล้วมันชอบโดนตรงหางสีแดง
โดนตรงไส้เทียน
ใช่ครับผมก็เลยเอ๊ะ เรารู้นะไม่ใช่ว่าที่เราไม่ตั้งเราไม่ได้ประมาทนะคือ
ครับ
เหมือนกับว่าฉันจะตั้ง stop loss ที่หนึ่งหรือ stop ที่สองดี
ครับ พี่ถ้าพี่ไม่ชัวร์
ตั้งยังไงครับ
คือปกติแล้วผมไม่เคยตั้ง stop loss เพราะ condition order ผมจะไม่ตั้ง เพราะว่าผมกลัวไส้เทียนอย่างนี้ เพราะผมต้องดู timing ของเวลาในการออก นี่คือข้อเสียเปรียบของคนที่ตั้ง stop loss คือ condition order ในการ
อย่างนั้นผมไม่กลัว
พี่เข้าใจ พี่เข้าใจความหมายไหม
ผมเข้าใจ
ว่า
เข้าใจ
มันเป็นอย่างนี้ แต่ผมไม่เคยตั้งcondition order เพราะว่าผมอ่ะบางทีผมต้องดู timing ของเวลาของไส้เทียน ถ้าคุณกลับมายืนได้ตอนบ่าย 3ปุ๊บผมไม่ขาย
เพราะบางตัวครับครูมันหูมันหลอดมันยาวเลยอะครับ
ใช่ครับ แต่มันคืนได้ ถ้ามันกลับมายืนได้ตอนบ่าย 3ผมยอมสู้
หมายความว่าใน condition ครูไม่ได้ตั้งถูกไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับ
แต่ครูรู้ว่าตรงจุดไหน คือถ้าแท่งเทียนแดงมันกินเกิน 50%เราก็ออกแล้ว คือเราก็ดูไว้อยู่แล้ว
ใช่ ไม่ใช่ครับพี่อันนี้ขอพูดแป๊บหนึ่งอย่างเช่นสมมุติแท่งเทียนตรงนี้ มันกินไส้เทียนครึ่งหนึ่งนะครับ 50% ถ้าเราตั้ง condition order เราจะถูกเคลียร์ด้วยไส้เทียนตรงนี้
อ่ะใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้มีการตั้ง condition order เขาเลยชอบทำไส้เทียนเพราะเขารู้ เขาเอาให้เคลียร์คนตั้ง condition order นะครับ
อ๋อ ผมเปิดไปทีนึง
หนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรแท่งนี้เอาไว้เคลียร์ condition order อาจจะเป็นไปได้อยู่เพราะเขาทำไส้เทียนยาวนะครับเกิน 50% ตรงนี้ปุ๊บกลายเป็นจุด stop loss เพราะเขารู้อยู่แล้วนะครับหรือว่าเกินต่ำกว่านี้ก้นเขามีสิทธิ์ทำแต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมทำอะไรผมบอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยถ้ากลับมายืนได้ตอนบ่ายสาม